จะไปไหนนะคะ ดูป๋า ป๋าไปแบกข้าวไปไสนี่ป๋า เขาไปหว่าน อันนี้เขาสิเฮ็ดนาปังหือนาหยังแบบใด
นาปีนี่ล่ะ แต่ว่า
แกบอกว่านาปี ช่วงนี้อันมันคือแห้งสิ เฮาสิเฮ็ดข้าวมันสิได้กินบ่ล่ะป๋า
ได้
ได้กินอยู่เนาะ
ฝนบ่ลงก็โซลาร์เซลล์เฮาเลยปล่อยลงมา
โอ้ ปล่อยน้ำลงมาเลย
ปล่อยน้ำลงมา
น้ำโซลาร์เซลล์มีเมื่อกี้อะค่ะ ที่ถ่ายให้ดูเป็นโซลาร์เซลล์เนาะ มันสิลงมาฮอดพี้บ่ล่ะป๋า
มาเด้
โอ้
หยุด อันเขามาจกสาแล้วหยุด
ฮอดไส ฮอดนี่อยู่บ่
เออ มัน
ฮอดหลักนั่น
มาจกสาแล้วหยุดไว้น้ำไว้ก่อน
อ๋อ แต่ว่ามันลงมาฮอดพี้ เฮาเป่งลงมาแม่นบ่
ฮอดมื้อ
ดูทุกคน โอ้ เป็นชาวนาบ่แม่นสำบายเด้อพี่น้อง
มันลงมา ปลาอุดไว้
อ๋อ มันน้ำลงมาถึงนี่เลยนะทุกคน พลังงานแสงอาทิตย์ของเราที่เราใส่ไปสี่แผงนะ สี่แผง แผงละ 300 วัตต์ ประมาณนี้เนาะ ก็ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งว่า ตัวนี้ป๋าเราจะแบกข้าวไปพู้น เอาไปใส่เครื่องเรา แล้วเราจะพ่นข้าวเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เป็นบริเวณอันสาหม่องเก่า สาแต่สมัยอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กน้อยพู้น จะเป็นเด็กน้อยเลยนะคะ สาเป็นเด็กน้อยแล้วบัดนี้ เก่าแล้วค่ะ สาตัวนี้มันอยู่ไกลคนพร้อม ปลากะสิบ่มีแล้วล่ะเนาะป๋าเนาะ
หน้านั้นมีอยู่ หน้าฝนมีอยู่
ป๋าว่าหน้าฝนมีอยู่ป๋า ไปเราเมียแล้ว เดี๋ยวเราสิเอาไปใส่เครื่องให้ทุกคนเบิ่งได้จ้ะ เอาอัน ตัวนี้เราสิ ตอนนี้เติมน้ำอยู่ เราสิเอาข้าวนี่ใส่เครื่อง นี่พี่น้อง หน้าแอดมินก็บ่ต้องเบิ่งดอก แอดมินก็เป็นหน้าแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อุ๋งอิ๋งนะคะ อุ๋งอิ๋งนะคะ ใครก็ฝากกดติดตามได้เด้อจ้า นี่เบิ่งป๋า ป๋าเราจะเฮ็ด เราสิเอาข้าวตัวนี้ใส่เครื่องแม่นบ่ป๋า
ใส่เครื่อง
เอาใส่เครื่อง ผู้ใดอันมีพ่อแม่เป็นเกษตรกรเด้อพี่น้องเอ้ย เลยตวนคือหยังนี่ กินข้าวกินปลาซั่วสิแล้ว ซั่วสิเฮ็ดแล้วเป็นเม็ดข้าวเนาะ เลยตวน เบิ่งแหน่ เฮ็ดจ่อยเบิด ผู้ใดมีพ่อมีแม่เป็นชาวนาเป็นเกษตรกรก็ดูแลกันเด้อจ้า เบิ่งจ่อยหมดพุ้นน่ะ อ่ะ ป๋าก็สิเอาอันนี้ใส่บ่
เอาใส่
เราสิเอาข้าวใส่ตรงนี้นะ ข้าวนี่เป็นข้าวเปียกหรือเป็นข้าวอันใดจ้ะ
ข้าวเปียก
ข้าวเปียก
ข้าวพันธุ์
ข้าวพันธุ์ พันธุ์อีหยังป๋า
กข 6
พันธุ์ กข 6 เนาะ เป็นข้าวเปียกจ้ะ เปียกข้าวพันธุ์ กข 6 นี่ที่ป๋าเราแบกมาเมื่อกี้ เสร็จแล้วเราก็สิเทลงหั้นเลย อันนี้ผู้จัดการเด้อจ้ะ ผู้จัดการทางด้านการทำนา ผู้หนึ่งกับผู้จัดการทางด้านสวน เด้อ ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีพ่อมีแม่เป็นชาวนาเกษตรกร พี่น้องบ้านเฮาดูแลพ่อแม่เจ้าของเด้อ เฒ่ามาแล้วอย่าเฮ็ดงานหนัก อันนี้เราก็ คันเราบ่เฮ็ดเราก็ป่วย บ่สำบายจ้ะ ก็ต้องเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ พุ้นน่ะ นาจักร้อยไร่นี่ป๋า ประมาณจักไร่กะว่า
ตัวนี้ 18
นาอยู่นาท่งนี่นั่นนะ เขาเอิ้นว่านาโคก นาโคก หรือว่าภาษาไทยเขาเอิ้นว่าอีหยังเนาะ
<laughs> นาป่าซั่น
นาป่าท่อนละเนาะ เขาสิว่าจังซั่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเครื่องที่ป๋าใส่สำหรับพ่นข้าวออกนี่ ท่อพ่นข้าวออกจากหม่องนี้ เฮาสิใส่ให้เต็มเลยบ่ป๋า เอาน้ำใส่บ่นี่
บ่
น้ำไม่ต้องเอาใส่นะคะทุกคนนี่
แล้วแต่เฮากันเอาหลายมันกันแบกบ่ไหว
เราว่าเราบ่เอาหลาย เราอายุหลายแล้ว เราบอก เราก็สิใส่เข้าไปแล้ว อ่ะ อันนี้เดี๋ยวสิเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดวิธีการต่อไปแบบใด เอา หนักบ่ล่ะป๋า เออ หนักอยู่เบิ่ง เกษตรกรมันลำบากจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย หาเงินหาคำก็ดูแลพ่อแม่เด้อ ผู้ใดได้มาบ้านก็ถือว่านี่ค่ะ นี่ เราก็สิเฮ็ดไปเลย บ่ต้องรอฝนแม่นบ่ป๋า
บ่ต้องรอ
บ่ต้องรอฝนเนาะ หว่านไปเลย ป๋าว่าคันฝนมามันก็ นี่นะ ฝนสมัยใหม่ เม็ดข้าวก็จะออกนะ ตรงนี้ที่แกพ่นนะ แกพ่นไว้รอน้ำนะ แกบอก เดือน 6 เดือน 7 ฝนสิตก ป๋าว่า เบิ่ง ลำบากคักบ่พี่น้อง ลำบากคักบ่ ผู้ใดมีพ่อมีแม่เป็นเกษตรกรก็เบิ่ง ดูแลเพิ่นแหน่เด้อจ้า เบิ่งจอยเบิด นา 18 ไร่บ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง พ่นไปจั่งซี้เรื่อยๆ พ่นเม็ดข้าวให้มันลงในดิน พ่นไปเรื่อยๆ จ้ะ 18 ไร่นะ นี่ อันนี้ที่เห็นเป็นพื้นดินเนี่ย ที่เกตนี่เด้อ เพิ่นจ้างรถมาเกตจ้ะ เพิ่นจ้างรถมาเกตอยู่นำบ้านเฮานี่ก็ไร่ละ 250 นะ ถ้าจำบ่ผิดนะจ๊ะเนาะ ไอ้มื้อวานนี่ถามแม่อยู่ว่า พูดแล้วค่ะ ย่างพ่นไปเรื่อยๆ ย่างพ่นไปเรื่อยๆ ทุกคนคิดดูว่า โอ้ย มันลำบากเด้พี่น้อง ย่างไปนำขี้ตะโลกนี่เบิ่ง เบิ่ง ย่างไปนำขี้ตะโลกนี่ ก้อนขี้หินขี้ดินนี่ โอ้ ลำบากมากนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกๆ คน ดูแลคนที่คุณรักด้วย คนอยู่บ้านอยู่ซองกะดูแลเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ถ่ายเบิ่ง ถ่ายวิถีชาวนาให้เบิ่งจ้ะ ถ่ายวิถีชาวนาให้ดู อันนี้คือเพิ่นก็ไถไว้เบิดแล้วจ้ะ คุณ ตรงคุณเขียวๆ เพิ่นปลูกอีหยังบุ เพิ่นปลูกหญ้าจ้ะ นู่นปลูกหญ้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้เราจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อน ฝากดูแลคนที่คุณรักด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องอุ๋งอิ๋งพาเลาะด้วยจ้า ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหว เดี๋ยวจะอุ๋งอิ๋งจะถ่ายลงให้ดูนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นวัดนะคะ ติดวัดเลยตรงนู้นจ้า ติดวัดป่าจ้ะ ว่าติป๋า บัดนี้ป๋าแนะนำดู อันเครื่องตัวนี้นี่ เฮาซื้อมาหรือว่าเฮาเฮ็ดเอาเอง หรือจั่งใด หรือมันมีจำหน่ายแบบใด
ซื้อมา
ซื้อมาจากหนองบัวลำภู
หนองบัวลำภู
นี่มันมีเขาอยู่ทางในนี่ ป๋าว่ามันออกหน่อยว่าซั่นว่า ออกหน่อย ออกหน่อย เราสิแก้ปัญหาแบบใด เบิ่ง เบิ่งเราขวด ขวดออกจากฮู มันตันฮูติป๋า
ขุยเนี่ยตัน
โอ้ ขุยนี่ตัน ตรงนี้จุได้เท่าไหร่ จุได้จักประมาณจักลิตร ลิตรหนึ่งถึงบ่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย นี่เด้ 25 ลิตร
25 ลิตร อ๋อ ตัวนี้ 25 ลิตร 25 ลิตร เอาเข้าใส่ในนี้ เข้าใส่ในนี้ปุ๊บ มันก็สิมีท่อไหลออกมานี่จ้ะ ไหลออกมานี่ ปื้อ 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 เราว่ามันออกหน่อย ตัวนี้ใช้พลังงานน้ำมัน น้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมัน
เบนซิน
เบนซินจ้ะ น้ำมันเบนซินเนาะ เป็นเครื่องทุ่นแรงอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ป๋าเราว่าเราย่างหว่านบ่ไหวดอกว่าซั่น วันนี้เรากำลังเฮ็ดใหม่ว่ามันบ่ออกแฮงเนาะ มันออกค่อย อ่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งว่ามันสิออกแฮงปานใดบาดทีนี้ ป๋าว่าน่าจะออกแฮงแล้วล่ะว่าซั่นละว่า เบิ่งดูพี่น้อง หนักปานใดเบิ่ง จ่อยเมิดหลังกล้องเบิดเลยจ้ะ พุ้นน่ะ ไม่ได้เห็นเป็นเรื่องสนุกนะคะ แต่ถ่ายทำออกมาเอาไว้ดูแล้วให้ทุกคนได้ดูด้วยว่า พ่อแม่เราที่อยู่บ้านนอกนะคะเนาะ พ่อแม่เฮาที่อยู่บ้านนอกเพิ่นก็เฮ็ดนาเฮ็ดไร่จั่งซี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดจั่งซี้ ความสุขก็มี ความลำบากก็มี ปะปนกันไป นี่จ้ะ ไม่ได้ถ่ายทำเพื่อความสนุกนะ แต่ถ่ายทำเพื่อเก็บไว้ดูนะคะ ถ่ายทำเพื่อเก็บไว้ดู แล้วก็อุบิเหตุนี่ยังนี่ ตอนนี้
ออกหน่อย
มันออกหน่อย ออกหน่อยแล้วบัดนี้เฮาสิ